สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้เปิดแล้วครับ โอ้ย มาให้ เชฟหมักครับเป็นคนดูแล เพราะว่า ประชุมแล้ว3 ทุ่มครับก็ทุกแผนกที่ได้แยกย้ายกัน แต่หมักแล้วงานก่อนหมู่ไปอาบน้ำก่อนครับก็เลย ได้มาเฮ็ดแทน เชฟโจ้หักกันแล้วครับ เลยประทัน เลยฝาก เชฟหมัก ดูแลทีมงานครับ นี่ได้หลายกระทะแล้วพี่น้อง เนี่ยของแท้ของแท้ โอ้ลืมไทยปลาข้อใหญ่อันมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเก็บไว้แล้วครับเอาต้มมื้อเอาต้มมื้อ เพราะว่าแต่ เชฟคุงก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ครับ เตรียมเจียผ้าหน้าแพ้อยู่
มันว่าปลาเขาไปอาบ
แต่เชฟเอสโอ้เชฟเอสมาท่าน <laughs> บ่าวเอสก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ ไอ้หมักโจมาบอกว่า ตำน้ำจิ้มส้มให้ผมกันเลยเด้อ
ครับเจ้าไปน้ำมันเก้าเจ็ด
บ่มีหยังบ่มีหยัง ไอ้ต้มไอ้ทอดอันนี้แล้วก็เอาเก็บไว้น้ำกันทั้งคู่ยากหรอก
เนี่ย
ไว้มือไว้มือ
ไปคิดไปเลยครับ
ครับ
คิดไปเลยนะอาบน้ำ
ที่อาบน้ำ
เข้ากันแล้ว ไป ราชาเพชรรอ ฮะไปราชาเพชรรอ โอ้ยจะไปหาอาจารย์น้อยอยู่อาบน้ำมาละ นายยศปีสองมาได้เลยสักมือละสามมือละ
มื้อนี้เขา เอาไปตากแดดเดียวครับ มีแต่จังๆไม่น้อย เนี่ยเขาก็ทอดไปบ่
เนี่ยทอด
เนี่ยไอ้ทอดมันบ่
เขาอยู่กับชิ้นบ่
ฮะ
เพื่อนต่างคนที่เราพาไปบ้านวัด
แมน
ห้องบ่
แมน
ห้องห่วยห้องห่วยครับ ทุกวันทั่วป่า
โอ้โหแต่วันกับข้าวกันลาย อะไรวะพริกกะปิหรือแจ่วอะไรนี่
เดี๋ยวปลา
อ๋อโอเคโอ้ดีมีผักเหลือ มีแตงเหลือป่ะวะเนี่ย เขาทอดเนี่ยเขาทอดไปเพื่อมื้อเช้าพร้อมแม่นบ่แม่นบ่วะ
หอมที่สมๆหวานๆน้อย
แม่น
แล้วเขาเก้าเขาเลย
แซ่บเนาะมื้อเช้าเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บน้ำจิ้มแซ่บน้ำเท่านั้น โอ้
คนหลายๆเนี่ยกินหยังก็แซ่บเลยมันแซ่บมัน ไม่เห็นปลาแห้งตากแดดเดียวแบบนี้แห้งๆมีความสุขหลายว่าที่ป่ะ
ห้องแล้วนี่น่ะ
มันบ่มันแห้งอีหลีเตี่ย
แห้งดีอยู่
อ๋อ อ๋อ ปลาขนาดหลังคาฮ้อนๆเนาะ ถือว่า
ปลามันมันปลามันมัน
อ๋อมันน้ำมันหมูอ่ะ
ปลามันมันมันเลยบ่แห้งไป
อ๋อ เอามันมีสูตรเตี่ยที่ว่าไอ้เอาทาน้ำมันหมูเตี่ย นั่นบ่ ได้เฮ็ดบ่เนี่ย
บอกไปให้หรอก
เตี่ย ปลาช่วงนี้มันบ่ท้องเนาะมันบ่ไข่มันบ่นั่นมันก็เลยแปรๆได้จักหน้อยนึง
ที่ว่าปลามันอ้วนปลาอ้วนอยู่
แต่ก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า
ปลาอ้วนดีกว่า
โอ้ยบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
แห้งแล้ว
เอ๊ะ จำได้คน
บ่พอยไปถามมันนั่นแน่เด้อ
เฮ้ย ครบ
บ่พอยไปถามหนีได้เลย
บ่
ถามไปละ ถามปีตอง โอ้
คนที่ไต่คูคณะเมื่อคืนนี้นะเนี่ย
เป็นบ่
มีสองคนเนี่ยไต่คูคณะเมื่อคืนเนี่ย จำได้อยู่ หน้าคุ้นๆ
บ่แม่น มันสร้างข้าวเหนียวเนาะ อยากได้หน่อย
โอ
หวานหลาย้
ยผู้เฒ่ากินข้าวกับกล้วย
อืม
ง่ายอะไร
มาไว้ด้วยนะ
แสดงว่าอิ่มข้าวกับกล้วยแล้วบ่กินปลาทอดแล้วมั้ง
แต่มาไว้ด้วยนะ
แสดงว่าตาดีด้วยน่ะ เป็นใต้คุกนะเนี่ย
เออ เอ็ดนั่นดิเอ็ด ว่าท่านนี้ไปรับเก็บให้เหลืออันสุดท้ายอ่ะ กินข้าวแล้วกินมาเบิดคุณไหมหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อยู่บนเด้อ
เอา โอ้ยหามเอ้ยติด ยืนติดวันไหนไว้ไทยยายสีเบิ้งกันดอก
แต่ว่ามื้อนี้เร็วอยู่ โดดเร็วอยู่
อยู่กันนะสิแหละพี่น้องเอ้ย ไอ้ว่ามันราดพริกได้เด้ เอาอีหลี ไอ้ว่าเสริมได้บ่ หาเมนูไปย่างไปหาวิธีมาเสริมเนาะ ราดพริกหาอะไรมาเสริมเนาะ ไอ้ว่าได้เด้ 6 7 8 9 โต 10 โตเนี่ย
ตำน้ำพริกราดเด้
ไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ ไอ้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่รู้ล่ะ ว่า ไอ้ว่ามันแซ่บอีเด้อน่ะ ไอ้ว่าได้ความไหมน่ะ เจาะ เอ้ย มาแล้ว ราดพริกได้บ่วะ พริกเหลือเยอะเด้ ราดได้บ่ ทำได้บ่ มันขาดอะไร ให้พวกมันเอาไปซื้อเด้อ
เครื่องมันจะครบบ่ล่ะ
มีอะไรบ้าง
พริกแกงอยู่ไหน
มีพริกแกง
พริกแกงอยู่ไหน
แหม มันไหนพริกแกงใบมะกรูด บ่มีละ จบแล้ว อ่ะ จบ จบข่าว กินวันนี้ไปก่อน แต่ถ้ามื้ออื่นมันเหลืออยู่นี่ อ้ายยังว่าราดได้อยู่เด้ โอเค ตามนั้นมื้ออื่น
ใส่ก็ได้มาทอดเอา
แต่ตอนนี้ตำน้ำจิ้มส้มกัน
มาทอดปลาเสร็จแล้ว
เออ เบิดแล้วเนี่ย เหลือทอดปลาแล้วก็ทอดเนื้อแล้วก็จบแล้ว ไอ้หมากอีทอดเบิดเลยติ
เฮ้ย ทอดเบิดไปทราบว่าเนี่ย ทอดเบิดบ่
มัน โอ้ย อันนั้นเอาไว้ตากมื้อนี่ก็ได้บ่
ได้ครับ
ผมว่ามันสิหลายโพดเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
เอาอันนี้แหละ แล้วก็เอาเนื้อ
ครับ
จบแล้ว เนื้อแล้วจบเลยครับ เดี๋ยวมื้อเช้าให้โจมันมาเฮ็ดอีกเที่ยหนึ่งครับ มื้องาน 100 โล 100 โลบ่ วัด 100 ฮะ 170 อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยววางแผนกันไว้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ